ชนะช่อง 7 สร้างปรากฏการณ์ถนนโล่งกู้ศักดิ์ศรีให้ช่อง 3 10 ละครเก่าเรตติ้งปัง 10 ปีย้อนหลังเรตติ้งขนาดนี้ใครบอกชนะไม่เป็นเชื่อว่าทุกคนจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน หากถามเรื่องของเรตติ้งละครหลังข่าวว่าจะต้องเป็นช่อง 7 อย่างแน่นอนที่คว้าชัยชนะไปครอง แต่หารู้ไม่ว่าช่อง 3 นั้นก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้เหมือนกัน ไม่ได้เป็นเพียงผู้แพ้อย่างที่หลายคนคิด เพราะหากมองย้อนไป 10 ปีไล่หลัง จะเห็นได้ว่าละครช่อง 3 หลายเรื่องเป็นที่นิยม และเป็นกระแสอย่างมากจนสร้างปรากฏการณ์ถนนโล่งมาหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งยังกวาดเรตติ้งที่สูงลิบจนเอาชนะช่อง 7 มาได้อย่างสบายๆ ลบคำสบประมาทที่ว่าละครช่อง 3 มีแต่ละครพล็อตเก่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนชม 10 ละครช่อง 3 ที่เรตติ้งดีแซงช่อง 7 จนได้ครองจอและครองรีโมทมากที่สุดด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 ทองเนื้อเก้า 2565 เรตติ้ง 20.6 ปรากฏการณ์จากละครทองเนื้อเก้าที่ได้นุ่น วรนุชมาแสดงให้ช่อง 3 เป็นครั้งแรก เรื่องที่ 2 สามีตีตรา 2557 เรตติ้ง 14.9 ทางค่ายน้องใหม่ในช่วงนั้น ทองเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ส่ง 3 พระนาง โป๊ป ธนวรรธน์ พลอย เฌอมาลย์ จุ๋ย วรัทยามาเชือดเฉือนบทบาท เรื่องที่ 3 ดอกส้มสีทอง 2554 เรตติ้ง 13.5 กระแสอันร้อนแรงระอุจากทางค่ายบอสคาร์ไทยเทเลวิชันซึ่งขึ้นชื่อด้านสะท้อนสังคมด้วยการเชือดเฉือนระหว่างชมพู่ อารยา โดนัท มนัสนันท์เรื่องที่ 4 บุพเพสันนิวาส 2561 เรตติ้ง 18.63 ละครอิงประวัติศาสตร์สมัยรุ่งเรืองแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา สร้างความสุขให้กับแฟนละครอย่างท่วมท้น เรื่องที่ 5 นาคี เรตติ้ง 17.29 ละครที่ว่าด้วยเรื่องความศรัทธาอันมีตำนานพญานาคเป็น background อันศักดิ์สิทธิ์และทรงอิทธิฤทธิ์ต่อหัวใจคนดู เรื่องที่ 6 สุดแค้นแสนรัก 2558 เรตติ้ง 11.92 ตัวละครที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจคนดู สะท้อนให้สุดแค้นแสนรัก ผลิตโดยเมเกอร์เคเล่าเรื่องในอดีตของจังหวัดนครสวรรค์อย่างมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่ 7 กรงกรรม 2562 เรตติ้ง 11.13 ขึ้นชื่อเป็นผลงานอีกเรื่องของ Ad Art Generation พร้อมทีมนักแสดงคับคั่งอย่างเบลล่ารานี เจมส์จิรายุ เรื่องที่ 8 ผู้กองยอดรัก 2558 เรตติ้ง 9.85 Feeling Good ค่ายละครอารมณ์ดีมาพร้อมงานถนัดในละครผู้กองยอดรัก ตีความใหม่ก็ยิ่งรักษาระดับความน่ารักปนฮาไว้ได้ เรื่องที่ 9 ประดิวรัตดา 2560 เรตติ้ง 8.95 อีกผลงานระดับ masterpiece ของ Good Feeling ที่ทำละครรักได้หวานหยด แฝงความน่ารักไปด้วยคู่พระนางเคมีทำลายล้าง เรื่องที่ 10 เพลิงบุญ 2560 เรตติ้ง 8.90 ผลงานของ Maker Group ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในเวอร์ชันก่อน เพลิงบุญ 2560 ถูกตีความใหม่ผ่านตัวนักแสดง